สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ห้าสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับอยู่กับผมครับอภิชาติช้างงาแก้วครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเทรดในรอบสัปดาห์นี้นะครับแต่วันนี้เราก็ยังมีข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาฝากนักลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับมีอะไรบ้างนั้นไปดูได้ในช่วงของไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ในวันนี้นะครับไปดูความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบในตลาดต่างประเทศนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับขานรับจากกรณีทาง อี ไอ เอ นะครับมีการรายงานออกมานะครับว่าสต็อกน้ำมันดิบนะครับได้มีการปรับตัวลดลงมากกว่าที่คาดการไว้นะครับและกลายเป็นแรงผลักดันทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองนะครับต่อกันด้วยหุ้นอินเทนในวันนี้นะครับยังอยู่เกี่ยวกับหุ้นของพลังงานนะครับไปพบกับบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนหรือหุ้น ไอ อาร์ พี ซี นะครับ น่าสนใจนะครับช่วงนี้ volume trade หนาแน่นเลยทีเดียวนะครับมีการมองข้ามช็อตไปนะครับว่าโครงการ ยู เอช วี ของ ไอ อาร์ พี ซี นั้นนะครับจะผลักดันทำให้กำไรบริษัทเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปดูได้กันในช่วงของหุ้นอินเทนนะครับปิดท้ายกันด้วย Morning Star หุ้นดาวเด่นนะครับวันนี้นะครับคุณวิษณุชลิตกุลจะมาคอมเมนต์หกหุ้นพื้นฐานที่น่าสนใจครับตัวไหนน่าซื้อตัวไหนน่าเก็งกำไรนะครับรวมถึงพูดคุยถึงภาวะตลาดหุ้นไทยในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของรายการในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบความน่าสนใจในช่วงของต่อไปครับ